สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ สำหรับดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นจักษุเทวาแห่งจักรวาลเป็นดวงตาแห่งจักรวาลเมื่อดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใดจะกระตุ้นให้ภพนั้นเรือนนั้นมีพลังงานที่สูงมากยิ่งขึ้นมีแสงสว่างมีความก้าวหน้าจึงถือว่าดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดวงดาวที่ส่งผลส่งคุณประโยชน์ต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากค่ะ และในระยะนี้นับตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2567 เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ จะส่งอิทธิพลส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมิถุน ออกจากเรือนกดุมภะของดวงชะตาเข้าสู่ราศีกรกฎ เข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรค่ะ ในจังหวะก่อนหน้านี้ที่ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตานั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาของคุณจะเจอกับหนทางเจอกับแสงสว่างในการหาเงินหาทองนะคะบางคนเคยมีปัญหาติดขัดทางด้านการเงินการทองก็จะคลี่คลายได้หรือบางคนก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์เรื่องราวความอึดอัดใจของตัวเองต่างๆให้เล็กลงไปหรือลดลงไปได้ค่ะ บางคนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือแก้ไขจากปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาเล็กได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ยังได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนฝูงค่ะ ถ้าหากในช่วงที่ผ่านมานะคะคุณมีเรื่องทุกข์ใจมีความลังเลโลเลสงสัยตัดสินใจหรือเลือกทางไม่ได้ว่าจะเอาอย่างไรต่อดีในช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้เจอหนทางที่เหมาะกับคุณค่ะคุณพอจะมองออกว่าจะแก้ไขอย่างไรปัญหาใดติดขัดคุณพอมองออกนะคะว่าจะรับมืออย่างไร และที่สำคัญนะคะในแง่มุมของการเงินเงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันต่างๆมีโอกาสที่คุณจะได้รับแม้ว่ายังไม่ได้รับอย่างน้อยก็มีสัญญาณดีๆเข้ามาค่ะ ในระยะนี้ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์ถือเป็นตัวแทนของชื่อเสียง เป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำ เป็นดาวแห่งการเริ่มต้น เป็นดาวแห่งพลังงานค่ะ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้รับรางวัล ได้รับคำชม มีเกณฑ์ที่จะมีผู้คนพูดถึงคุณในทิศทางที่ดี ผู้คนยอมรับในตัวคุณ เป็นจังหวะที่คนรอบข้างเกื้อกูลดีมากๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่จะดีได้นั้นมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องสู้จะต้องลุยด้วยตัวคุณเอง เพราะตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ได้คือมหาจักร มหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่ มหาจักรหมายถึงการพึ่งพาตัวเอง หมายถึงการต่อสู้ การบุกบ่าฝ่าฟันเพื่อที่จะได้รับมาซึ่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ การที่คุณจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนั้น คุณอาจจะต้องทำร่วมกันกับคนหมู่มาก ทำร่วมกันกับญาติพี่น้อง ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการเดินทาง การติดต่อเจรจาค้าขาย งานลักษณะนี้จะส่งผลดีต่อชาวพฤษภนะคะ การอยู่นิ่งอยู่เฉยหรือทำงานแบบเดี่ยวๆแยกตัวออกมาตามลำพัง อาจจะยังส่งผลไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ในระยะที่ดาวพระอาทิตย์สถิตเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนสหัชชะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณแค่ข้องเกี่ยวกับผู้คนแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ มันต้องดูว่าข้องเกี่ยวในด้านใด ข้องเกี่ยวในแง่มุมของการสร้างผลงานสร้างอาชีพ หรือการผลิตผลงานออกมาที่มีประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนมาก ลักษณะนี้จะส่งผลดีอย่างมากค่ะ และมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณทำงานสบายๆทำงานง่ายๆ แล้วจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันไป ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุ ดาวแห่งความมั่นคง โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนี้ จะเป็นช่วงที่เจ้าชะตามีความเหนื่อยค่ะ มีความเครียดค่ะ แล้วจะเกิดความสำเร็จทีหลัง แต่คุณจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ตรงนี้เป็น keyword เลย ต้องพึ่งพาตัวเอง อาจจะเป็นช่วงที่คุณพึ่งพาคนรอบข้างไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่ความภูมิใจจะบังเกิดแก่ตัวคุณนะคะ เพราะว่าการทำด้วยตัวเองแล้วมันสำเร็จเนี่ยมันจะภูมิใจอย่างมาก ดาวพระอาทิตย์ที่มาสถิตอยู่ในราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาในครั้งนี้ ก็ถือว่ามาสถิตอยู่ที่ราศีแม่ธาตุค่ะ การที่ดาวพลังงานดาวแห่งแสงสว่างมาสถิตอยู่ในราศีแม่ธาตุย่อมเป็นจังหวะที่คุณได้รับอิทธิพลอย่างชัดเจนและมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นขอให้คุณมุ่งมั่นในการหาเงินหาทอง และการทำงานนะคะ หากใครเป็นวัยเรียนวัยศึกษา ก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ดีที่สุด มันอ่านหนังสือ มันศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หากคุณเป็นวัยในการหาเงินนะคะ ก็ต้องรู้จักเก็บเงินด้วย หาเงินมาได้แล้วต้องรู้จักเก็บออมค่ะ หรืออาจจะเพิ่มช่องทางในการหารายได้ต่างๆ อย่างเช่นหางานเสริม งานพิเศษเข้ามาในช่วงนี้ และชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวนะคะก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกใจเกิดขึ้นบ้างแต่เชื่อว่าไม่นานก็จะคลี่คลายได้ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นมหาจักรแบบนี้ค่ะความเหนื่อยมีความยากมีความลำบากเกิดค่ะแต่ความสำเร็จก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลเกินเอื้อมนะคะ จังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาก็ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ ซึ่งทั้งดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ ก็ได้สถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาก่อนหน้านี้อยู่แล้วและเมื่อดาวทั้ง3ดวงมาเจอกันก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มดาวพิเศษค่ะที่เรียกว่ากลุ่มดาวพิเศษนี้ก็เพราะว่าดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ อิทธิพลของกลุ่มดาวพิเศษนี้ย่อมรังสรรค์สิ่งดีๆมาสู่เจ้าชะตาแต่คุณจะได้รับมาในด้านใดหรือมุมใดของดวงดาวมันย่อมแตกต่างกันไปตามลักษณะพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะคะ บางคนนะคะได้รับมาในแง่มุมของเงินทองความสำเร็จ หรือโชคลาภบางคนได้รับมาในแง่ของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศค่ะ บางคนนะคะการทำงานร่วมกับคนหมู่มากการค้าขายการเจรจาจะราบรื่น หรือบางคนงานออนไลน์ค่อนข้างปังค่ะแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป และยิ่งไปกว่านั้นนะคะในจังหวะนี้ดาวพระเกตซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเทวดาเป็นดาวบุญดาววาสนาได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร มาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาและทำมุมเล็งไปยังราศีกรกฎเล็งไปยังดาวพระอาทิตย์ซึ่งดาวพระอาทิตย์ก็สถิตอยู่ในราศีกรกฎครั้งนี้ การที่ดาวพระเกตเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์นะคะจะเป็นจังหวะที่ดาวจะกระตุ้นให้ดาวพระอาทิตย์นั้นมีกำลังที่มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะดาวพระเกตก็เหมือนเป็นตัวช่วยเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะทำให้จากเดิมที่ดาวนั้นเป็นดาวที่มีพลังงานในตัวเองอยู่แล้วก็จะยิ่งมีพลังงานในตัวเองมากขึ้น จากเดิมนะคะที่ดาวจะกระตุ้นสิ่งดีๆให้กับเจ้าชะตาอยู่แล้วก็จะไปเร่งให้เรื่องนั้นเกิดเร็วขึ้นค่ะแต่มันก็ต้องดูที่ภพเรือนด้วยนะคะว่าดาวได้โคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสมัยก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะและเป็นมหาจักรเพราะฉะนั้นเรื่องของ connection เพื่อนฝูงญาติพี่น้องค่อนข้างที่จะดีการค้าการขายการเจรจาการไปมาหาสู่ค่อนข้างดีค่ะสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์จะทำได้สำเร็จและราบรื่นชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศก็จะบังเกิดแก่ตัวคุณค่ะการแก้ปัญหาทางการเงินต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสมัยเองก็ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเกิดความชะล่าใจ เพราะดาวไม่ได้ส่งผลดีส่งผลบวกต่อเจ้าชะตาเพียงอย่างเดียว แม้ว่าการโคจรมาเจอกันของกลุ่มดาวพิเศษนี้จะอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่ก็อยากจะให้คุณมองในหลายๆมุมค่ะ เพราะบางทีนะคะ ดาวก็อาจจะส่งผลเสียต่อคุณได้ เพราะดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย เมื่อสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะอาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้ง ความคิดความเห็นกับคนรอบข้างหรือคนที่ทำงานไม่ตรงกัน มีปัญหากับญาติพี่น้อง มีปัญหากับเพื่อนฝูง การเจรจาการตกลงไม่เป็นไปตามนั้น มีคนเปลี่ยนนัด มีคนเปลี่ยนสัญญา มีคนเทคุณ นัดหมายอะไรแล้วไม่เป็นไปตามนัด เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภดูที่ตัวเองเป็นหลักนะคะ คุณต้องพยายามดำเนินชีวิตด้วยความมีสติและความรอบคอบ พยายามทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องจะดีที่สุด หลีกเลี่ยงการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนะคะ เพราะว่าถ้าหากมีปัญหาเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว หากคุณไม่ได้รับผลกระทบในระยะนี้ สิ่งที่คุณกระทำนั่นก็คือเรื่องของกรรม มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณในระยะหลังก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าชาวลัคนาราศีพฤษภได้คิดและวางแผนทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้ว ปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัว คุณจะมีไอเดียมีความสามารถ มีสติปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็ง ชาวพฤษภจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างที่สมัยได้บอกไป เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดี ทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้าง หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นรู้จักการแบ่งปัน แล้วก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวพฤษภประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ หากท่านใดที่เป็นชาวพฤษภและได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์ เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะ และถ้าหากท่านใดมีเวลานะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ชาวพฤษภนั้นหมั่นทำบุญทำทานค่ะ ดาวพระอาทิตย์ถือเป็นจักษุเทวาแห่งจักรวาล การทำบุญกับคนตาบอด ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือหลอดไฟนะคะ ก็ย่อมส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณ ให้มีความรุ่งโรจน์และสว่างไสวอย่างแน่นอน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ